ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับบองจิ๊คนสุรินทร์อีกแล้วครับผม วันนี้ทำเมนูอะไรครับ
เซอร์ไพรส์ค่ะ
ทำเมนูสไปซ์
เซอร์ไพรส์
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 เมนูนี้นะครับ วันนี้ทำเมนูหมกหน่อไม้ใส่หมูเนาะ หมูติดมันนิดๆครับผม จังที่แซ่บครับ เดี๋ยวไปดูเนาะ อันนี้ใส่ตำอะไรบ้างครับนี่
อะไรนะภาษาไทย
พริก
ตะไคร้พริกหอมแดง เกลือ แล้วก็
ผงนัว
ชูรสขาดไม่ได้
โอเคครับ ตรงนี้กำลังเตรียมเครื่องนะครับ เตรียมพวก ต้นหอมอะไรต่างๆเนาะ อ c เซสซอรี่ครับ นี่น้ำยานางคั้นเมื่อเช้าสดๆเลยนะ ใส่ขวดไว้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวติดตามชมตอนต่อไปครับ อ่า อันนี้ก็ เตรียมอ่าใส่หม้อนะ เดี๋ยวจะบงหม้อกันนะอันนี้ก็คือหน่อไม้ แล้วก็ใส่ลูกโดดลงไปครับผม แล้วก็ใบมะกรูดด้วยเนาะ เพื่อเพิ่มความหอม ครับผม นี่ครับ สีสันมานี้เนาะ เดี๋ยวใส่เครื่องปรุงต่อครับ อ่า แล้วก็ใส่พริก พริกแกง พริกแกงที่เราตามไว้เนาะ ใส่ลงไปเลยครับ อันนี้รสชาติแบบจัดจ้านนิดนึงนะครับ บางคนชอบ อ่ารสชาติแบบทั่วไป อันนี้จะแบบข้นนิดนึงครับ น่ากินมากนะครับ อ่า แล้วก็ใส่พริก พริกแกง พริกแกงที่เราตามไว้เนาะ ใส่ลงไปเลยครับ อันนี้รสชาติแบบจัดจ้านนิดนึงนะครับ บางคนชอบ อ่ารสชาติแบบทั่วไป อันนี้จะแบบข้นนิดนึงครับ น่ากินมากนะครับ อันนี้ก็ ตำข้าวเบื่อนะ หรืออ่าข้าวเหนียวครับ แช่น้ำแล้วก็มาตำ โอ้จะเป็นเกกระดอนครับ มาครับ อ๋อโทษที เอาข้าวเบื่อมาใส่นี่นะครับ เป็นสีสันนะ ข้าวเบื่อครับ จวดจ้านแน่นอนครับเมนูนี้ อ่าขั้นตอนนี้ก็ใส่น้ำพระเอก น้ำใบบัวบกครับ ไม่ใช่ น้ำอะไรนะครับ ใส่น้ำอะไรนะครับ ครับ น้ำยานางครับผม ใส่ลงไปจวดครับผม จวดไปเยอะเลยเดี๋ยวก็แห้งครับให้หมดนั้นเลยก็ได้ อืมเดี๋ยวหมกหม้อเดี๋ยวก็มันก็แห้งนะ อ่าคนครับทีนี้ คนให้เข้ากัน
ต้องคนนะคะเดี๋ยวเราให้เจอก่อนตอนนี้
โอเคครับ เดี๋ยวให้เดือดนะ เดี๋ยวค่อยใส่หมูครับ อ่า เดือดแล้วครับผม เดือดแล้ว ก็คนนะ เห็นไหม น้ำแห้งนะครับ โอ้ย ควันโดนใส่กล้องครับสุดยอด อ่า ใส่หมูครับเมื่อกี้ครับผม เช็ดกล้อง ใส่หมูทีนี้ก็ค่อยๆคนเนาะ แล้วก็เราจะหมกไปโบกไฟเบาๆนะครับ อีกสักแป๊บหนึ่ง อืม อ่าเดี๋ยวเราจะใส่ขั้นตอนต่อไปใส่อะไรครับ
น้ำปลาร้าค่ะ
น้ำปลาร้านะครับปลาแล้วก็ล้านะครับ เหนื่อยล้ามากเลยครับผมฤดูร้อนนี่ครับ ครับผมตอนนี้ใส่ปลาร้าแล้วครับผม จ้วงลงไปเลยครับนี่ตัวแซ่บเลยครับ โอเคแล้วครับพอประมาณเนาะพอได้กลิ่นครับ ปลาร้า แล้วก็คนอีกทีแล้วก็ปล่อยไฟเบาเนาะ
ค่ะ
แล้วก็รอให้หมูสุกก็จบเลยครับ
ใส่นางรัก
อย่างนั้นนี้ต้องขั้นตอนสุดท้ายเนาะ
ค่ะ
แต่บางคนก็ปรุงทุกอย่างลงไปตั้งแต่ทีแรกนะแล้วก็หมกทีเดียวเลย อันนี้ก็ ถ้าว่าจะจะว่าหมกก็ได้ไม่ว่าไม่ใช่หมกก็ได้ครับ ผัดไอ้แกงหม้อกุกกิ๊กก็ได้แล้วแต่จะเรียกครับผม
เดี๋ยวน้ำมันจะแห้งไป เดี๋ยวให้น้ำมันแห้ง
ครับผมนี่นะน้ำนัวมากครับผม หมกนี่แบบสุดยอดครับ สีสันจดจ้านแน่นอนครับผมโอเคครับรอดูเนาะตอนสุกครับตอนนี้ครับใบแมงลักครับผมมาแล้วครับจวดลงไปเลยครับ ครับผม โอเค แล้วก็โบโบไว้นิดนึงเนาะ ไม่ต้องคนนะโบโบไว้ก็ได้ครับให้มันอบ อบกลิ่นไว้ครับโอ้สวยงาม ชิมไปนิดนึงครับ ในร้านมีนี่นะครับมีดอกแมงลักนี่ยิ่งหอม ยอด โอเคครับผมเราดูตอนสุกเนาะนี่น้ำเริ่ม <laughs> เริ่มหายแล้วครับ แป๊บน้ำก็เริ่มหายแล้ว เดี๋ยวเราจะปิดฝาเนาะ
ค่ะ
ปิดฝานี่แป๊บนึง ถ้าปิดฝามันจะไม่อบหมูมันจะไม่สุกครับผม โอเคครับ ครับผมหมกไปสักพักหนึ่งมาสวบ
ฟาดน้ำเยอะมากครับ
<laughs> หมกทีน้ำเยอะเลยครับ
มันออกจากหน่อไม้หรือเปล่าคะ
แล้ว ใช่ครับไอหมูก็หมูด้วยครับหมูด้วยแล้วก็เราเราหมกไอใส่นี่ไง
เราเราล้างหมูเนาะ
หม้อ น้ำก็จะคลุกอยู่นิดนึง
เราให้มันแห้งไปเรื่อยๆนะคะ
แล้วก็แห้งแห้งจะ โอเคแล้วก็หมกเปิดฝาไปอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วน้ำก็จะยุบโอเคครับ
โอ้
สีสันสวยงามชิมดูได้เลย
ตักให้ดูตักให้ดู
ครับ ว้าวยอดโอ้ย เต็มกล้องเลยครับผม โอเคครับ โอเคครับผมนี่ก็สดเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวไปทานกันนะครับผมน้ำเริ่มแห้งแล้วครับแห้งเกินก็ไม่ดีเนาะโอเคโอเคอย่างเงี้ยครับ
เป็นบ้าสนาที่ตามออกน้ำ
เดี๋ยวมีส้มตำด้วยนะครับอันนี้ก็หมูหน่อไม้เสร็จเรียบร้อยครับแบ่ง
อร่อยนะคะ
แบ่งปันให้เพื่อนบ้านครับผม
ให้คุณแม่
ให้คุณแม่
ให้แม่ชิม
คุณแม่จะไปกินกับข้าวสวยร้อนๆครับแต่ชิมไปชิมมาจะหมดแล้วครับ
มีข้าวสวย
แบ่งปันไปเลยครับเมื่อกี้แบ่งปันไปสองสามเจ้าแล้วครับเพื่อนบ้าน
เต็มหม้อเลยใครมาก็แบ่ง
เห็นหมอ อืม
อร่อย
ครับผมเดี๋ยวเราไปทานไปชิมกันนะครับครับผม
ถ้าหมกเป็นแล้วหมกหม้อ
อืม
หมกหม้อไม่มีใบตอง
แล้วตัวเองใส่อะไรมันเป็น
หมกหม้อนี่คือ
เหนียวเหนียว ไม่มีใบตองไงคะ
อืม
แต่เขาคั่วป่ะ
ไม่ค่ะ ใส่น้ำ
อ่ามาอีกเมนูนึงครับเมนูที่ขาดไม่ได้อีกแล้วครับผม คือเมนูส้มตำ ตำส้ม
อุ๊ยนะ
อุตส่าห์
ไปเก็บมากลางสายฝน
ครับผมจ้างเขา
จ้างเขาด้วยนะ
จ้างเขาเป๊กหนึ่ง ไปแล้วครับผม ฝ่าดงพงไพรไปครับ
ใส่พริกแห้งนะคะ ชอบส้มตำใส่พริกแห้ง
ครับนี่บีบมะนาวไปครับผมจวดจวดจวด แล้วมะเขือครับมะเขือนี้ต้องไหว้ด้วยนะครับเพราะมะเขือเทศ
โอ้ยหอมอ่ะข้าวโพด
เออ อ่า
กินหมดเหรอ
มีเมนูเมนูหนึ่งครับ อันนี้รสอะไรนะชีสข้าวโพด อ่าเฟรนช์ฟรายแล้วก็ใส่ผงข้าวโพดลงไปนะครับแล้วกลับมาดูนี่ต่อครับผม โอเคประมาณนี้ครับ ทีนี้เราก็จะปรุง
ต้องทำอะไรขยาวนะ
เดี๋ยวครับ อันนี้ก็ขยี้ขยี้ไปครับจวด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 
ใครชอบเปรี้ยวก็กินเปรี้ยว
ใส่ไปเลยครับ ทีนี้ก็ใส่น้ำปลาไปครับผม นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงเนาะ เป็นห่วงอ่าเรื่องกินแล้วบวมกินแล้วนะครับครับผมขอบคุณมากครับผม อ่าต่อด้วยน้ำปลาร้าหรือปลาแดกครับผม ปลาแดกไม่ใช่คำมันจริงเป็นคำสุภาพนะครับภาษาท้องถิ่นครับผม ปลาแดก อู้ดูสีสัน ครับ เดี๋ยวก็จวดแล้วครับจวดแล้ว จวดแล้ว อีกอีกอีก
ระวังมีด
โอเคครับผมจวดเลยครับ จวดนี่ ส้มตำต้องตำนะครับไม่ใช่ไปคลุกเฉยๆนะครับมันจะบอเซ่ ต้องตำให้เข้าเนื้อ ต้องสั่นเพราะว่าโคกไม่อยู่นิ่งกับพี่
อืม
อืมคนดูอาจจะเมานิดนึงนะครับเมื่อกี้ ได้ละ
ค่ะ ชิมไหมคะ ชิมไม่ชิมหรอกเพราะว่าชิรู้
โอเคนะเดี๋ยวไปทานกันเลยนะ
ค่ะ
จวดใส่เลยครับจวดแล้วก็จวด
โอ้
โอ้ย สีสัน เดี๋ยวครับไปทานกันเลยกันนะครับอ่า
แพ็คจะหมดอีกแล้วเหรอ
อ่าแซ่บๆครับ เดี๋ยวมากินข้าวด้วยกันนะครับวันนี้อาจจะไม่ถ่ายตอนรับประทานให้กินนะเพราะลูกค้าเข้าเยอะเนาะเฟรนช์ฟราย สลัดครับผมสลัดสลัดข้าวสวยครับผมร้อนๆครับส่วนหมกหน่อไม้ครับผมพูดหลายรอบแล้วครับเมื่อกี้แบ่งเพื่อนบ้านไปหลายคนนะครับครับผม นี่ครับผม ในการนี้ครับอ่าเดี๋ยวชิมกันนะครับผมอ่า กินไวน์ไวน์กว้างๆครับ โอ้มีข้าวเหนียวเนี่ย ข้าวเหนียวข้าวเหนียว อ่าจั่วแล้วครับจั่วแล้วครับ
เอาสวยไหม เอากับข้าวเหนียว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าลองจั่วได้ด้วยครับ
เดี๋ยวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้จะเป็นส้มตำลงเลย ไม่มีผัก
โอ้ยนี่แหละจิ้มไปรด จวด
อืม ข้าว
อ่ะชิมนี่หน่อยนะ
เอาที่ไปกินยากระเสบเอา
กินได้ครับผมเพราะว่า <laughs> กินหนักกว่านี้ครับวันนั้น
มันไม่ใช่ดอง
ไม่ใช่หน่อไม้ดองหน่อไม้สด ก็
อืม
นอกที่จริงก็ไม่ก็ไม่อยากให้เกิดดราม่าหรอกครับแต่มันมันพอกินได้ครับเราไม่ไม่ได้รับประทานเยอะขนาดนั้นเนาะ ทานให้พอเหมาะพอควรครับเพราะว่าความอยากเนาะ
กินให้พออยาก
อืมเพราะว่าเคยเคยทำมาแล้วแล้วเคยกินละเพราะว่าน้ำเหลืองแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ ถ้าพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยด้วยนะครับครับผม อืม นี่ไม่ใช่ครั้งแรกในการกินนะครับครับผม ขอบคุณที่ทุกคนที่เป็นห่วงเข้ามานะครับ
อืม
ความแซ่บไม่ปราณีใครวะอ้าวนี่ออกให้หน่อยครับ แซ่บ
เอาอ่ะ ให้ลุงได้ชิม ให้ลุงได้ชิมซุปหน่อไม้คิดว่าผ่านไหม
ชิมบ่ สวัสดีครับ มาหาน้องโจมอีกแล้ว นานๆมาที่
อืม
งานหนักงานหลาย
งานงานงานหลายมันก็ได้เจอกันช่วงนี้
งานหลายเลยบ่ค่อยได้
อืมแต่ถ้าใครคุยกันอยู่ออนไลน์
ครับผม แต่ว่า
นะ
เขาก็ติดต่อกันเรื่อยๆอยู่มึงสิชิมฝีมือน้องจีมึงอืม
ครับ หมกหม้อนะครับหมกหม้อ
เรียกก็หมก
หมกหน่อไม้หม้อ
หมกหน่อไม้เนาะ
หมกสับอืม
ใส่หมูสามชั้นบ่
พร้อม
ว่าผ่านไหม
เอาจริงๆนะ
ผ่านบ่ ผ่านบ่
ผ่านอยู่
เหรอคะ
ใช่นะกินไม่เหมือนกันได้แต่ละคน
ที่บ่ผ่าน ถ้าหมกแบบนี้เขาต้องใส่ใบตองหมกแม่นบ่เป็นห่อเป็นหมกเนาะ
เอา
อืม
นี่มกหมอ
เนาะ อืม
อ่าอันนี้หมูหม้อ
นี่มันหมกหม้อเนาะ
เพราะเราไม่
เพราะว่ามันอาหารใบตองยากนะ
เราไม่มีใบตอง
แม่น
แต่รสชาติแซ่บ
แต่ว่าสุดยอดครับ
อืม เนี่ยครับสักคำครับผม เดี๋ยว
ข้าวเหนียว
จะซดน้ำปะนะ
ใช่ปะ ข้าวเหนียว
อันนี้ก็จ้ามลงไปครับผมตอนนี้ไงเลยครับ
อืม
อืมยังไม่ทันได้เคี้ยวแซ่บก่อนนะครับ
ขนาดครั้งแรกเลยเหรอ
ครับ คลิปนี้ประมาณนี้บรรยากาศเนาะเดี๋ยวไปทานต่อนะครับ
เอาเสียชิมก่อน
ไม่เอาแล้วครับไม่เป็นไรครับเสียมีหัวเชื้ออยู่ครับ ครับผม ครับลากันไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ
อ่า